และนี่ครับคือ ZTE Axon 7 สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ของเราในวันนี้
อย่าไปเชื่อค่ะ เครื่องอยู่นี่นั่นมันแค่กล่อง
เฮ้ยเดี๋ยว เอ้า
เครื่องหายอ่ะ ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัสโดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
ไม่หายเขาอยู่น้องในมือน้อง
<laughs> อ๋อเหรอ
โอเคเอา เครื่องมาถึงเมื่อไหร่อ่ะ
ฮะเมื่อกี้
อะไรเนี่ยอู้ยังไม่ได้เปิดมาโชว์เลยอ่ะ
อ่ะ
นี่อุปกรณ์ในกล่องเขาดุเดือดมากเลยมีหลายอย่างมากมายนะครับเรียกว่าให้มาครบหมด จะเป็นหูฟังก็ดูไฮไฟนะครับแบบนี้ใช่ไหม ดูหรูหราเลยนะฮะ
หูฟังค่ะ
มีสายชาร์จนะครับอันนี้เป็น Type C ต้องบอกไว้ก่อนนะเป็น Type C แล้วนะครับ
Type C นี้ต้องมีตัวอะแดปเตอร์ป่ะ
อันนี้มีให้ด้วยนะครับนอกจากตัวสายที่เป็น Type C อยู่แล้วเนี่ยก็มีตัวแปลงนะครับจากไมโครเป็น Type C ด้วย
เผื่อใครแบบว่าเอ้ยมีสายเก่าๆอยู่อยากใช้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
หรือว่าไปที่ออฟฟิศไม่มีใครมี Type C ก็เอานี้ไปเปลี่ยน เอาไปเสียบต่อได้นะครับมีเคสให้เรียบร้อยครบหมดทุกอย่างนะครับ
นะ คือคิดมาถึงขนาดมีเคสแล้วแปลว่าเป็นรุ่นที่เคสหาในท้องตลาดยาก
เขาเรียกว่าแถมให้ครบหมดในกล่องไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่ม
อ๋อ
จบในกล่องเดียว
นะคะ
ประมาณนี้
อันนั้นกล่องใช่ไหมมาดูตัวเครื่องกันบ้างดีกว่าหลายๆคนบอกว่า
ทำไมเรามีแต่กล่องอะ
โอ้มีแต่กล่องนะสงสารนะดูตัวเครื่องกันบ้างดีกว่าตัวเครื่องนี้นะคะเป็นงานประกอบโลหะดูดีพรีเมียมใช่แหละแล้วก็ถือว่าเป็นตามสมัยนิยมนะคะก็ตัวเครื่องออกเป็นแนว
ดูโค้งเว้าบางๆดีนั้นอะ
โค้งมน มีความบางแต่ว่าก็ไม่ได้เบาขนาดนั้นนะเพราะอย่างที่บอกว่าเป็นโลหะนะคะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีตัวเส้นที่เป็นเนี่ย
แอนเทนาแบนเส้นสายสัญญาณนะครับ
พลาสติกอาเทนา คาดเอาไว้อย่างนี้นะคะบนล่าง มีที่สแกนลายนิ้วมือด้านหลังนะคะแล้วก็กล้องนูนนิดนึงแต่ว่าก็ความละเอียด
เฮ้ยไม่เยอะนุ่นไม่เยอะถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่น
นูนไม่เยอะนูนไม่เยอะความละเอียดตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะกล้องหลังอะ
นุ่นเยอะกว่านี้ เท่าไหร่ครับ
20 ล้านพิกเซล
โอเคโอ
โอ้้ เหมือนประหนึ่งจะเป็นแบรนด์โซนี่หรือเปล่านะคะทางด้านหน้าค่ะหน้าจอมาพร้อมกับหน้าจอ 2K ก็คมชัดแล้วก็ถ้าเกิดลองดูเนี่ย detail ดีสวย สวยเลยแหละนะคะแต่ว่าตัวหน้าจอก็เป็นขนาด 5.5 นิ้วสำหรับใครที่อาจจะแบบเฮ้ยอยากให้ได้เล็กกว่านี้ไม่มีนะคะมีรุ่นเดียว
ใช่มันมี Axon Mini แต่ยังไม่ได้มาในบ้านเรานะมี Axon 7 ก่อนนะ
นะคะ อ่ะแล้วสำหรับเจ้าตัวนี้สเปคอื่นๆมีอะไรยังไงบ้างพี่พัฒน์
อันนี้ก็เป็นเรือธงเลยครับมาพร้อมกับ Snapdragon 820
ซึ่งจุดเด่นของเขาอยู่ที่เป็น Snapdragon 820 ที่ทำราคาได้ถูกที่สุด
เห็นว่าราคาจะออกมาประมาณหมื่นกลาง
ก็ถือว่าเป็นตัวที่ถูกที่สุดในตลาดณตอนนี้การใช้ CPU ตัวนี้ด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงสเปคอื่นๆอย่างที่บอกไปกล้องหลัง
ใช่ครับ
20 ล้านพิกเซลกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล
สำหรับตัวกล้องนะครับกล้องหน้า8ล้านพิกเซลก็จะมีทั้งโหมด Beauty นะครับเลือกโหมดถ่ายภาพสวยปรับระดับความสวยงามได้ใช่ไหมส่วนกล้องหลังเองก็นอกจากโหมด Pro นะครับสามารถจะปรับตั้งค่าต่างๆเองได้แล้วก็มีโหมด Exposure ที่เหมือนกับเป็นการเซตค่ามาให้แล้ว
ค่ะ
ปกติถ้าเราจะไปถ่ายภาพพวกภาพดวงไฟรถวิ่ง
ให้มันเป็นสายๆเส้นๆอะไรเงี้ยนะ
ท้องฟ้าดวงดาวอะไรเงี้ยหรือว่าไปถ่าย น้ำตกให้กลายเป็นเส้นไหมอะไรพวกเนี้ยนะครับมันก็ต้องมาโหต้องมานั่งปรับตั้งค่าเพิ่มเวลาเปิด
อืม
speed shutter ยาวแค่ไหน
อ๋อเออยุ่งยาก
อันนี้ก็ยุ่งยากวุ่นวาย
อืมอืม
อันนี้โหมดตั้งให้เรียบร้อยอัตโนมัติ สามารถจะเลือกได้เลยว่าจะถ่ายน้ำตก ถ่ายดวงดาวตอนกลางคืน หรือว่าจะถ่ายไฟรถ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เจ้าตัวนี้ยังมาพร้อมกับชัตเตอร์ที่ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียว
อืม
กดปุ๊บถ่ายปั๊บก็ถือว่าโอเค
ใช่ครับมีทั้ง
นะคะ
OIS ไว้กันสั่น
แล้วก็ EIS ด้วย
นะครับ ใช่ EIS ก็ไว้กันสั่นเวลาถ่ายวิดีโอนะครับก็จะมีการลดการเหวี่ยงของภาพไม่ให้เวียนหัว
อืม
แล้วก็มีการแบบปรับส่วนของภาพทั้งบนด้านล่างอะไรเงี้ยให้มันดูนิ่งๆ ดูให้แบบไม่แบบสั่นไหวมากนัก
นะคะ
แต่เท่าที่ลองมาก็อาจจะไม่ perfect เท่าที่ควร
แต่ว่าเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของ Snapdragon กันไปแล้ว หลาย ๆ คนสงสัยว่าแล้วรุ่นนี้ถ้าบอกว่าเป็นสเปคแนว flagship ให้แรมกับ
อืม
ROM หรือว่าหน่วยความจำภายในมาเท่าไหร่
สำหรับ Axon 7 รุ่นที่ขายในบ้านเรานะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่มีแรมมาให้4
ค่ะ
GB
อืม
แล้วก็มีรอมให้ 64 GB ครับ
เราก็ใส่ micro SD card เพิ่มเติมได้ด้วย
ใช่ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าบางคนบอกว่า
นะคะ
เฮ้ย เมืองนอกมันเปิดตัว6
อืม
กิกนี่นะ
อ๋อทำไมได้แค่ 4 กิก
อันนี้ก็ มันมีหลายโมเดลไง
อ่า
ใช่ไหมถ้าเกิดว่าจะเอาตัว6 กิกก็อาจจะแพงเหมือนตอน Zenfone หรือเปล่า แบบ Zenfone แบบเปิดมา
เออ
โอ้6 กิกปรากฏว่าเป็นตัวแพงสุด
คือ4 กิกก็น่าจะเพียงพอแล้วนะคะสำหรับช่วงปี 2 ปีนี้เนาะ นอกจากนี้นะคะ เจ้าตัวนี้ยังรองรับ 2 ซิมด้วย แต่ว่าเป็น Hybrid Slot ใส่
อืม
2 ซิมได้แล้วก็ Standby ขั้นต่ำสุดเป็น 3G ทั้ง 2 ซิมพร้อมกันด้วย
เป็น Dual Standby หรือบางคนที่บอกว่าชอบพูดว่าไอ้ Full Netcom อะไรพวกนี้นะครับ
Full Netcom 3.0 นะคะ
อันนี้ก็ใส่ 3G ได้ทั้ง 2 ซิม
ใช่แล้วค่ะ อ่ะ กลับมาต่อที่เรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างดีกว่า หลายๆคนบอกว่า เอ๊ะหน้าจอก็ 2K แบบนี้มัน เอ๊ะ กินแบตไหมอะ
อันนี้ก็จากที่ทดลองใช้งานมาครับก็ แบตก็ถือว่าโอเคอยู่ได้ทั้งวัน เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ดูอึดมากเทียบกับยี่ห้ออื่นๆ
ค่ะ อันนี้มันกี่พันมิลลิแอมอะพี่
3,100 มิลลิแอมครับ
อ
ก็วันหนึ่งสบายๆแหละเพียงแต่ว่า
ืม ค่ะ
มันน่าจะอึดได้กว่านี้นิดนึงหรือเปล่า แต่เป็นเพราะหน้าจอ 2K ก็จะกินแบตเยอะหน่อย
นะคะ แล้วหน้าจอตัวนี้มันมีการปรับได้ไหม ไม่เอา 2K ได้ไหมปรับเป็น
นี่ก็ปรับ
Full HD ได้ไหม
ไม่มีครับ ก็ปรับในพวกสีกับโทนสีที่แบบชอบแบบ ถ้าเกิดว่าสีมันจัดไปก็ปรับเป็น natural mode เป็นสีธรรมชาติก็โอเคได้
อ๋อแบบนั้นมากกว่า
แต่ว่าไม่มีให้ปรับลดความละเอียดไม่มี
นะคะอ่ะคราวนี้มาดูหน้าตา UI กันบ้าง หรือว่า User Interface นะคะ
อันนี้เป็นเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็น Mi Flavor ครับ
นะคะ มันก็จะไม่มี App Drawer แล้ว
ไม่มีเพราะเป็นของ ZTE ตัวนี้ก็จะเป็นแบบหน้าจอที่แบบ UI ของแบบพวกฝั่งจีนชอบกันคือแบบว่าไม่มี App Drawer
ทุกอย่างมากองรวมกันหมด
แอปทุกตัวอยู่บนหน้าจอใช่ครับ
นะคะ
อันนี้จุดเด่นตัวหนึ่งคือเรื่องของลำโพงครับ ตัวนี้ก็มากับลำโพงสเตอริโอด้านหน้าบนล่างนะครับ
คือตัวนี้
ใช่แล้วครับ แล้วก็มีระบบเสียง Dolby Atmos ด้วยสำหรับใครที่ชอบฟังเพลงอะไรพวกนี้
ค่ะ คือจะว่าไปเจ้าตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาตอบโจทย์ Entertainment อีกหนึ่งตัว เพราะว่ามีระบบเสียงที่ดีแล้วก็หน้าจอที่คมชัด 2K
ใช่ครับ
ขนาดอาจจะหลายๆคนบอกว่า เอ๊ะ ถ้าจะดูคลิปดูวิดีโออาจจะเล็กไปนิดนึง แต่ 5.5 หลายๆคนก็บอกว่าเป็นขนาดที่กำลังดีเหมือนกัน
ใช่กำลังดี แล้วก็ตัวเครื่องก็ไม่ได้หนา และก็ใหญ่เทอะทะด้วยกำลังเพรียวบางสวยพอดีเลย
ค่ะ โดยรวมนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ Axon 7 หรือว่า Axon 7 ใครที่มองหาสมาร์ทโฟน สเปคแนวแบบเรือธง แต่ว่าเฮ้ยไม่อยากจ่าย 20,000 ไม่อยากจ่ายหมื่นปลายหมื่นกลางๆ ก็ได้เหมือนกันอย่างที่บอกเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของ Entertainment Lifestyle เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลำโพง แล้วก็หน้าจอที่คมชัดนะคะ แล้วก็รวมถึงกล้องหลังก็ให้มา 20 ล้านพิกเซลด้วย ใครสนใจก็ลองไปจับดูค่ะ เนี่ยแหละค่ะก็คือรายการ The Battle ในวันนี้ของเราครบนะคะ ทั้งช่วงของ Hot Battle แล้วก็ Cool Battle ด้วย แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจแบบนี้เนี่ยยังมารอเจอคุณผู้ชมทางหน้าจอแบบนี้ ทุกสัปดาห์เลยค่ะ วันอาทิตย์เที่ยงคืนทางช่อง Nation TV นะคะ
สำหรับใครที่มีคำถามหรือว่าข้อติชมรายการแล้วก็สามารถติดต่อเราได้ตามช่องทางโซเชียลตามนี้เลยครับ
สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ The Battle แล้วนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่วันอาทิตย์หน้าวันนี้ลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ